ธรณีสันฑฆาตเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นยาตำรับ เป็นยาสามัญประจำบ้านที่สามารถที่จะหาซื้อเก็บเอาไว้ได้ แล้วก็จะสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วๆไป แต่การทานมันก็สำคัญนะคะคุณจะต้องรู้ก่อนว่าอาการของคุณเนี่ยจำเป็นต้องทานไหมแล้วก็จะต้องทานแค่ไหนแล้วก็ที่สำคัญที่จะต้องรู้เลยก็คือทุกอย่างที่เราจะหยิบใส่ปากเราเนี่ยค่ะเราต้องรู้ว่าปฏิกิริยาของเขาเนี่ย หรือว่าการทำงานของเขากลไกการทำงานของเขาเนี่ยเขาทำงานแบบไหนอย่างไรถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะตีความผิด สำหรับธรณีสันฑฆาตนะคะในแต่ละยี่ห้อในแต่ละโรงงานเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันในแง่ของวัตถุดิบที่นำมาใช้ความสดใหม่ก็มีผลนะคะอัตราส่วนในการใช้ก็มีผล มันไม่ได้แปลว่าทุกยี่ห้อพอเรียกว่าธรณีสันฑฆาตทานแล้วจะเหมือนกันหมดก็อาจจะไม่ใช่ สำหรับดิฉันเองก็จะเลือกของบางบริษัทนะคะก็มาใช้กัน การทานธรณีสันฑฆาตนะคะควรจะทานก่อนนอน แล้วก็ต้องรู้ก่อนว่าธาตุของเราเนี่ยเป็นธาตุหนักหรือธาตุเบา ถ้าธาตุเบาอาจจะเป็นบางคนเนี่ยอาจจะแค่สองแคปซูลก็พอแล้ว แต่บางคนก็คือถ้าเป็นทั่วๆไปก็โอเคก็สามแต่จะสามหรือจะสี่หรือจะสองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบริษัทเนี่ยค่ะเขาแนะนำไว้อย่างไรก็ให้ปฏิบัติตามที่เขาระบุเอาไว้ถ้าไม่ได้มีที่ปรึกษานะคะคือจะทานยาเองว่าอย่างนั้นเถอะการทานแล้วเนี่ยค่ะคุณก็ต้องมีเวลามากพอที่จะให้ยาเขาเข้าไปทำหน้าที่ของเขา ปกติแล้วการทานธรณีสันฑฆาตมันจะไม่เหมือนกับการทานยาระบายทั่วๆไป ถ้าทานยาระบายทานแล้วนะคะคุณก็อาจจะถ่าย ถ่ายได้ แต่มันเป็นการถ่ายของเสียใหม่ แต่ถ้าเป็นธรณีสันฑฆาตเนี่ยค่ะเขาจะรุเถาดานเถาดานก็คืออุจจาระที่ตกค้างมานานดังนั้นเมื่อมันตกค้างมานานมันก็จะแข็งแห้งแล้วก็เกาะอยู่ที่ผนังลำไส้มันก็จะไม่ได้ออกมาง่ายๆงานปกติของเขาควรจะทำได้แค่นี้เนี่ยปรากฏว่าเราไปกดดันให้เขาทำมากกว่านี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าอุจจาระมันมากเกินไปถ่ายเยอะเกินไปแล้วก็จะเรียกว่าลงท้องก็ได้นะคะลงท้องก็คือถ่ายท้องเยอะๆเลยทีนี้การถ่ายแบบนี้นอกเหนือจากกากอาหารที่จะต้องสูญเสียไปแล้วเนี่ยค่ะยังมีการสูญเสียน้ำอีกด้วยเพราะอุจจาระที่ออกมามันไม่ได้แข็งไงคะมันออกมาเป็นเหลวทีนี้เป็นเหลวนั่นก็หมายความว่ามันจะต้องมีส่วนผสมของน้ำส่วนผสมอยู่ด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้นก็หมายความว่าปริมาณของน้ำที่อยู่ในร่างกายเนี่ยค่ะมันถูกขับออกนอกร่างกายพร้อมกับอุจจาระที่ถ่ายจำนวนมากตรงนั้นด้วยมันทำให้สูญเสียอุจจาระธาตุ การสูญเสียอุจจาระธาตุตรงนี้ค่ะมันจะทำให้อวัยวะภายในนะคะระบบต่างๆภายในร่างกายเนี่ยมันเสียหายมันปรวนแปรมันเสียสมดุลไปคือเขาทำงานไม่ได้เหมือนเดิม สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับอาการของการสูญเสียอุจจาระธาตุสำหรับกรณีที่ท้องเดินเยอะๆนะคะคุณจะเคยได้ยินว่าท้องเดินเยอะๆมากเนี่ยจะมีอาการว่าปลายมือปลายเท้าหรือมือไม้เนี่ยค่ะกล้ามเนื้อเนี่ยมันเหมือนกับมันจะไม่มีแรงมันจะหมดแรงเพราะมันไม่มีไม่มีเกลือแร่และวิตามินคือเวลาที่เราเราถ่ายท้องเนี่ยค่ะนอกจากอุจจาระที่ออกมาแล้วนะคะก็ยังมีปริมาณของน้ำซึ่งก็สำคัญมากๆเลย เพราะว่าอวัยวะของเราแต่ละส่วนเนี่ยค่ะมันจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือสูญเสียเกลือแร่และวิตามิน ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้มีอาการต่างๆเช่นมีอาการ เหมือนกับจะบูบจะเป็นลมแล้วก็มีอาการมือไม้ไม่มีแรงมันเปลี้ยไปหมดเลยซึ่งอันนี้อันตราย นะคะอันตรายมากๆเลย อย่าทานยาธรณีสันฑฆาตแบบนี้เด็ดขาดเลย เป็นการเข้าใจที่ผิดว่าไม่ถ่ายฉันก็ทานลงไปไม่ถ่ายฉันก็ทานลงไปแล้วถึงเวลาพอเขาทำงานผสานกันแล้วเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าสามเท่าของปริมาณที่ควรจะทานมันเหมือนคือการการกินยาเกินนะคะเอาว่าอย่างนั้นเถอะคือกินยาเกินขนาด อันตรายดิฉันอยากจะบอกเลยว่ามันอันตรายสุดๆเลยอย่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเป็นอันขาดเลย เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะส่งผลกระทบ ถึงชีวิตได้เช่นกัน ในกรณีที่มีปัญหาแบบนี้เรียนว่ายาหอมค่ะสำคัญนะคะก็ติดไม้ติดมือเอาไว้บ้าง สำหรับท่านที่มีปัญหาไม่ถ่ายนะคะแล้วจะทานธรณีสันฑฆาตอย่าเพิ่งไปหาซื้อค่ะติดต่อกลับเข้ามาหาดิฉันนะคะทางไลน์แล้วเราจะได้พูดคุยกันดิฉันจะเซตเวลาไว้ให้สิบห้านาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็จะได้สอบถามเรื่องของประวัติของท่านว่าเป็นยังไงบ้างแล้วควรจะทานแค่ไหนอย่างไรแล้วควรจะทานอะไรประกอบกับอาการที่ท่านมีอยู่ คลิปดีๆอย่างนี้จะมาพบกับคุณอีกนะคะเพียงแค่คุณกดถูกใจติดตาม แล้วก็แชร์ต่อถ้าเป็นไปได้นะคะถ้ามีข้อสงสัยใดๆก็สอบถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะติดต่อกลับเข้ามาทางเบอร์โทรที่ได้ให้ไว้ข้างหน้าจอนี้นะคะแล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ